สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Toilet Tower Defense Map Toilet HQ ด่าน Nightmare กันนะครับ
ไป
ตอนนี้ก็จะมีเสียงรบกวนเยอะหน่อย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็เมื่อกี้ผมไปแล้วนะ ก็เมื่อกี้ผมเผลอปิดไมค์นะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ มาดูกันต่อเลย ผมจะเล่นยังไง ดูไปเต็มๆเลยคลิปนี้ดูวิธีการเล่นของผมเลย ผมก็เล่นไม่มาก เสียงก็จะมีเสียงรำคาญเยอะหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ หรือไม่ก็แชทไปให้เพื่อนดูด้วย
ต่อยเลือดไม่ลดด้วย
แล้วก็ผมอัดคลิปอยู่วันนี้ไม่รู้ทุกคนจะเจอคลิปวันไหนก็ฝากเม้นกันด้วยนะครับ
ใครชนะ
ผมก็ไม่รู้ว่าลงคลิปแล้วทุกคนจะเจอเดือนไหนปีไหน อาทิตย์ไหนวันไหนที่เท่าไหร่ผมไม่รู้เลย แต่ทุกคนก็ฝากเม้น ผมก็ให้ทุกคนเม้นใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ว่าดูกันวันที่เท่าไหร่ โอเค ใครโอเคนะกดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวตอนนี้ผมใกล้จะมี challenge แจกรหัสด้วย แล้วก็แจกตัวใน Toilet Tower Defense แจกรหัสก็จะเป็นแจกรหัสของ Blox Fruits ก็รหัสธรรมดาธรรมดา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอเล่นได้ประมาณโลก2โลก3แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้แบบหมดจดหรืออะไรหรือเปล่า ผมก็วางกันหลุดตึ๊ดเลย
ตีเปล่าพี่แอม
ตึ๊ดเลย เดี๋ยวไม่นานก็จะมีแบบ แล้วก็
ติดตาม
ตอนนี้เพื่อนผมแบบทุกคนผมเผลอปิดไมค์ผมก็อุ้ยเงินทุกคนผมเงินไม่พอ สวยทุกคนนี่ไม่หลุดแล้ว เหมือนจะหลุดแล้วทุกคนเนาะผมลืมวางตัวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งวางตัวตึ๊ดก่อน ตึ๊ด
เป็นวันเปล่า
มาตึ๊ดเลยทุกคน ตึ๊ด ถ้าผู้ติดตามครบ100จะแจก1รหัสนะครับ ก็จะแจกรหัสครับ ผมก็จะแจกรหัส ผมไม่โกหกหรอกครับ ถ้าครบ100อะครับ ทุกคนก็ตอนนี้ อุ้ยมันลูก เมื่อกี้ผมก็บ่นน้องไปพูดมากเหลือเกินผมรำคาญ
There goes for another hurricane.
ผมจะเล่นต่อเลยนะครับเมื่อกี้บ่นน้องไปน้องมันซน น้องมันพูดมากรำคาญนะ เสียงมันดังเนาะมันเล่นเยอะเสียงดังมันก็แบบ ทำคลิปลำบากไหมผมก็เบาเนาะ ผมก็ขอปิดไมค์แล้วทุกคนก็ดูชิวๆเลยนะครับ ถ้าทุกคนกดติดตามครบ100คนแล้วผมจะสุ่มผู้ติดตาม แจก1รหัสนะครับถ้าครบ150ผมก็จะสุ่ม2คนเลย ก็จะแจกใครที่เล่น Toilet Tower Defense Blox Fruits ก็เมนด้วยนะครับ ก็เมนบอกด้วยผมจะได้เผื่อ วันหลังผมก็จะ บอกทุกคลิปเลยเพื่อ ทุกคนจะไม่ลืมผมก็จะไม่ลืมด้วยทุกคนก็ไม่ต้องเสียการติดตามฟรีเนาะ ก็ ดูตามต่อไปเลยก็ขอพูดแต่เพียงเท่านี้ครับ
There goes for another hurricane.
There goes for another hurricane. There goes for another hurricane.
ทุกคนเมื่อกี้ผมเจอ Evil Wave
แล้วตายยังอ่ะ
เนี่ยแป๊บเดียวเอง
ตายแล้วพี่
มันจะโหดขึ้นทุกคนผมเจอ
นี่
Evil Wave ครั้งที่สอง ไม่ใช่ครั้งที่สองสิครั้งที่สาม ครั้งที่สามในชีวิตผมแล้วก็ครั้งที่สามในรหัสนี้ด้วยทุกคนครั้งนี้ก็ถ่ายทันอีกแล้วอ่ะไม่รู้ดวง
คุณคือก๊อตลี่ฟันแท้
นี่แล้วกอดลี่ผมก็สุ่มได้ตัวนี้ผมก็สุ่มได้
คุณคือพระเจ้าแท้
ตัวนี้ผมสุ่มได้ผมเป็นผู้ที่โชคดีที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
ไม่น่าใช่หรอกใช่ ใช่แหละ
ดู Evil Wave เกิดขึ้นกับผม 3 ครั้ง
โดมิกุ เขาสามารถเสกอะไรก็ได้
โดยไม่ถึงเดือนทุกคน
คนที่โดนดีที่สุดใช่ไหม
ดู ผมต้องดวงดีขนาดไหนอ่ะ อู้แล้วแหลกมากทุกคนดู
ดูดิดูเราดูท่านไปดิ
Evil Wave เยอะมากโหดมากไม่ไหวเลย
เหมือนกัน
โหทุกคน
ชุดเท่เลย
ของแท้นะทุกคนดูไปเลย
เพื่อจะเป็น
ตอนเนี้ยภาคยาวๆและ โคตรตื่นเต้นครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่แบบมันอยู่กลางเกมพอดีอะตอนถ่ายตอนนั้นน่ะมันอยู่ท้ายเกมเกือบจบแล้วอันนี้อยู่กลางเกมพอดีก็เดี๋ยวดูเต็มๆเลยนะทุกคนเนาะไปเลย ดูต่อมา นี่เจอ Evil Wave อยากรู้สักเหลือเกินจะยากขนาดไหนปกติเวลาที่ทำได้18ถึง19นาทีนะทุกคนที่ผมทำได้ ก็ถ้าประมาณ21นาทีนี่คือแบบเวอร์แล้วนะทุกคนเนาะเวอร์แล้วคือแบบ Evil Wave จะขนาดนั้นเลยเหรอผมก็อยากอวดคนที่กำลังหา Evil Wave คนใน YouTube อะที่กำลังหา Evil Wave อะผมขออวดหน่อยละกันครั้งที่3แล้ว แล้วบางคนอ่ะเขาสุ่ม ไททัน ซิเตอร์ไม่ใช่สิทุกคนไททันซิมิมาอัปเกรดอะ หลายพันเหรียญหลายแสนเหรียญนี่ผมสุ่มแค่900เหรียญบวกบูทโชค แล้วบวกบูทโชคปุ๊บสุ่มได้ปั๊บอะทุกคนดู แล้วโหทุกคน Evil Wave ตึงจัด โคตรตึง Evil Wave ครั้งเนี้ยอยู่ไม่ค่อยเร็วเหมือนครั้งที่แล้วโชคดีนะผมถ่ายคลิปอยู่อะแล้วผมไปเข้าห้องน้ำมา แล้วก็เห็นเลยออกมาปุ๊บเห็นเลย แบบดวงผมมันทำมาจากอะไรอะทุกคนดูดิ เนี่ย ดวงดีจัดจัด ทุกคนใครคิดว่าผมดวงดีอะเม้นมา เม้นมาแล้วก็ติดตามถ้าคลิปนี้ลงแล้วมีคนติดตามจากเดิม ประมาณ17คนสมมุติ17คน บวกกลายเป็น50ตัวเป็นผมนี่แหละคือผู้โชคดีที่สุด
ให้มันพูดรู้
ผมนี่แหละคือผู้ที่โชคดีที่สุด ทั้งโรงเรียนไม่เคยมีใครทำได้แบบนี้เหมือนผมแล้ว โหย ตึงจัดทุกคน ไม่รู้ตึงไปไหนตึงแบบหนังยางเปี้ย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  ดีที่เจ็บดังอ้า นี่อัพต่ออัพเรื่อยๆเนี่ยไททันซินิมาอัปเกรดก็แอบอัพแพงอยู่นะซีเตอร์ผมยังไม่วางสักตัวเลยว่าใช้บ่อยแล้วเบื่อ แล้วก็ damage ของมันสูงสุดคือ 14,200 วง 65 cooldown 0.2 วิอันนี้คือยังไม่ตันนะเนี่ยวงก็ เกือบ เนี่ยอันนี้ยังไม่ตันวง60แล้วอันนี้อีกขั้นหนึ่งคือตันแล้วนะ แต่ผมอยากได้ตัวมิติใหม่อยากสุ่มได้ตอนเนี้ยที่เล่นแบบเนี้ย เพราะว่าผมจะเอามิติใหม่ ผมจะเอามิติใหม่ ที่เล่นแบบเนี้ยเพราะผมจะเก็บเงินเอามิติใหม่ ที่ผมเล่นผมมาเล่นแบบเนี้ยผมมาเก็บเงินเอามิติใหม่ แต่ปกติผมจะเล่นแมปกิจกรรมวันคริสต์มาส ผมถึง tier 44 ที่โรงเรียนผมเรียกว่า tier นะเขา tier 44 ได้เกือบได้สมิเตอร์อีกตัวหนึ่งแล้วสมิเตอร์ตัวนี้ผมใช้กล่องของวันคริสต์มาสประมาณ5กล่องแล้วเขาก็แลกเลย แล้วดีมากอะโดยที่มีแค่กล่องคริสต์มาสนะไม่มีตัวอื่นเลย ถือว่าคุ้มจัดอะ
ไหนลอง
ทุกคนคิดว่าโชคดีไหม
พี่
There goes for another hurricane.
ทุกคนเมื่อกี้เพื่อนผมมาหาของ เรียกซะเสียงดังเลย ตกใจเกลี้ยง เนี่ยมา เล่นต่อผมขอปิดไมค์นะ เจ็บคอแล้ว เริ่มเจ็บปากแล้วด้วย ตอนนี้ wave 49 แล้ว 16 นาที มันรู้สึกแบบมันไม่ได้เล่น ยากขึ้นนะ เร็วขึ้นที่สันเนี่ยทุกคนดู เหมือนจะเร็วขึ้นด้วยนะ ทุกคนคิดไหม มันเหมือนจะเร็วขึ้นเนาะทุกคนดูดิ เหมือนจะเร็วขึ้น 16 นาทีเหมือนจะเร็วขึ้นนะ เหมือนจะเร็วขึ้นเยอะเลยเนาะทุกคน ปกติผมทำได้ 18 19 20 นาที ประมาณนี้ไม่เกิน แล้วมันแบบตอนนี้ wave 50 ดู 16 นาที ตึงจัดทุกคน 17 นาทีแล้วทุกคน และ Evil Wave มันโผล่เท่ากับมอนจะเลือดเยอะขึ้น มอนจะ stun นานขึ้น มัน เวลาเราโจมตีแล้วตัวไหนที่มันลด slow ประมาณสมมุติว่า Sinister 50 ก็จะเหลือแค่ 40 ประมาณนี้ถ้ามี เท่าที่ผมรู้นะ ก็มันจะเป็นประมาณนี้แหละ แต่ก็ มันเร็วขึ้นได้ยังไงก่อนทุกคน เร็วขึ้นแบบเร็วขึ้นเวอร์เกิน มันเร็วขึ้นมากเกิน มันเร็วแบบเร็วของเร็วของเร็วของเร็วอ่ะ ดูนี่ผ่านแล้ว ได้โบนัสด้วยทุกคน โบนัสเหมือนจะเป็น 120 เพราะว่าผมมี boost ด้วยมันก็เลยเป็น 1,200 1,320 มา เรามาดูกัน เนี่ย ตอนเนี้ยใกล้หมดเวลาของเนี่ยมันจะรีละ มา ตอนนี้เหลือแค่ 21 นาทีละ มาผม boost เลย ผมเปิด boost เลยละกัน boost โชค 2 ขวดเลยละกัน
จะเปิดได้ไหม
มา ทุกคนเข้ามา 1 2 3 ไม่ได้นะ ตาแรกจะได้เป็น legend แทนนะทุกคน ได้ legend แทน สุ่มต่อ ตานี้ก็ไม่ได้ โห ทุกคนเหลือ 800 แล้วว่า ทำไงดี ผมขาย epic แล้วกัน อันนี้หมดแล้ว epic แล้วกัน ได้ 500เท่านี้อะเท่านี้ได้ 400 งั้นผมเอาแค่นี้ได้เท่าไหร่ ได้ 250งั้นโอเคแล้ว สุ่มเลยนะทุกคนอุ้ย โอ้ไม่ได้อะเสียดาย เสียดายมากเลย เหลืออีก 200 มาสุ่มเลย โอ้ไม่ได้เหมือนเดิม สุ่มอีกสุ่มอีกไม่ได้เหมือนเดิม ผมอยากได้ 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 ทำไมผมไม่ได้
ได้
มีใครเทรดกับผมไหม
เราก็จะอยู่เป็น
ผมอยากได้ สมิเตอร์เอาไหมเอาสมิเตอร์ไหม นี่แหละก็เก่าอ่ะ โอเคเขาไม่กล้าแลกทุกคน งั้นผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ